สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะ วันนี้จุธารัตน์พามาเยี่ยมสวนทุเรียนนะคะ อยู่ที่หมู่บ้าน
ป่าแดง
ป่าแดงนะคะ ของท่าน
ประธานชุมชน
ประธาน
ชุมชนป่าแดง
ชุมชนนะคะ เดี๋ยวป่าแดงเดี๋ยวยังไงให้ท่านแนะนำตัวเองเลยดีกว่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์สาริการชื่อเล่นว่าตายครับเป็นประธานชุมชนป่าแดงครับ
ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผม
ก็พี่ต่ายเนาะเรียกว่าพี่ต่ายนี่ก็ต่ายเช่นกัน
ครับผมครับครับ
นะคะ
<laughs>
ค่ะก็ได้ข่าวมานะคะพี่ผู้แนะนำก็คือท่านรอง
ปัญญา
ลองปัญญาครับ
ปัญญามาแนะนำเขามาแนะนำครั้งแรกให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้
ครับ ครับผม
เขาแนะนำว่ายังไงคะ
เขาแนะนำว่าเขาใช้มาให้ผมลองไปใช้ดูบ้างผมก็ที่แรกผมก็ไม่เชื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลองมาใช้ดูครับมาใช้ดู
ค่ะ
ที่แรกผมเอามารู้สึกว่าจะ3 ชุดครับ
ค่ะทดลองก่อน3ชุด
ครับผม
แล้วมาฉีดทุเรียนแปลงนี้
ครับผม
ทุเรียนแปลงนี้มีประมาณกี่ต้นคะ
มีทั้งหมด72ต้นครับ
72ต้นแล้วก็เป็นทุเรียนประมาณกี่ปีคะ
4 ปีเศษๆครับ
4 ปีเศษๆท่านผู้ชมดูจากสภาพใบดูจากสภาพดอกนะคะ
ครับ
ก็คือปีนี้เอาผลผลิตปีแรก
ปีแรกครับ
ค่ะเอาปีแรกแล้วทีนี้อ่ะ ท่านเรียกพี่ต่ายกันแล้วกันเนาะค่ะพี่ต่ายเอามาใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบ
ครับผม เริ่มทำใบเลยครับ
ค่ะตั้งแต่พ่นยังไงคะ
พ่น
พ่นลงดิน
พ่นลงดินพ่นใบพ่นในพุ่มครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
พ่นหมดเลยครับ
พ่นหมดเลย
ครับผม
ค่ะตั้งแต่เราเริ่มทำใบเริ่มบำรุงมาเลย
ครับผม
ค่ะแล้วใช้อย่างต่อเนื่อง
ใช้อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างผลที่ได้รับพอใจประมาณไหนคะ
โอ้ พอใจมากครับพอใจมากครับ
ค่ะ
ของเขาดีจริงๆครับดีจริงๆ
ค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้เราจะพามาดูดอกทุเรียนกันนะคะพี่ต่ายพามาดูดอกทุเรียนทางนี้เลยนะคะนี่ค่ะโอ้ย
ครับผม
นี่นะคะดูตอนนี้ก็กำลังเริ่มเป็น
เป็นหางแย้ครับ
นี่ค่ะมีกี่รุ่นด้วยกันมี2รุ่นเท่านั้นเอง
สองรุ่นครับแต่ว่ารุ่นสองคงจะไม่เอาแล้วครับรุ่นแรกก็น่าจะพอแล้วครับ
ค่ะ อ๋อเอาแค่รุ่นเดียว
รุ่นเดียวพอครับ
นะคะ อันนี้คือจากสภาพดอกนะคะ
ครับ
ก็ใช้ฉีดอย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องครับก็ฉีด7
ค่ะอย่างต่อเนื่อง
วันครั้งทีแรกครับก็
ค่ะ
ต่อไปก็10 วันครั้งครับ
ค่ะ อ๋อน้ำ1,000 ลิตรใช้ยังไงคะ
ใช้น้ำ1,000 ลิตรก็1 ขวดกับ1 ซองครับทีแรกครับ
อ๋อ
1 ขวดแล้วก็ฉีดพุ่มในพุ่มแล้วก็รอบโคนครับ
ค่ะค่ะ ค่ะก็จนว่าได้ดอกมาแบบนี้
ครับผม
เป็นที่พอใจที่สุด
พอใจครับของเขาดีจริงๆครับ
<laughs> ค่ะของก็ดีจริงๆเนาะ
ดีจริงๆครับ
โผล่มาตรงนี้นิดนึงค่ะก็วันนี้นะคะท่านพี่ต่ายเองนะคะในฐานะที่เป็น ประธานชุมชนป่าแดงก็ยืนยัน
ประธานชุมชนป่าแดงครับ
นะคะ ยืนยันว่าใช้แล้วคู่หูมหัศจรรย์ประทับใจที่เราเห็นดอกมาแบบนี้ก็คือพอใจที่สุด
ครับ พอใจครับ
ถ้าความประทับใจบอกท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่ามันดียังไง
ดีจริงๆครับคนที่ว่ายังไม่ได้ใช้ซื้อมาใช้เลยครับดีจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ถ้าไม่เชื่อมาดูสวนผมได้เลยครับ
โอ้ การันตีได้เลยสุดยอดเลยนะคะค่ะก็วันนี้เราพามาชมคลิปนี้พามาชมดอกก่อนเดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนที่เป็นลูก
สุดยอดครับสุดยอดครับ ครับ ครับผม
นะคะยันเก็บผลผลิต
ครับผม
ว่าปีนี้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้วจะมหัศจรรย์สมชื่อผลิตภัณฑ์เราหรือเปล่า
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ต่ายที่เปิดสวนให้เรามาเยี่ยมกันค่ะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับ <laughs>
บ๊ายบา ย